X mouse button.
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
Source
สวัสดีครับพี่ครับผมธนาวุฒิครับผม
สวัสดีครับน้องธนวุฒิวันนี้เรามีการบันทึกการสนทนานะครับขออนุญาตบันทึกนะครับตอนนี้สอบถามเรื่องอะไรดี
ครับ อ๋อครับผม
ครับ
Virtual PC cursor
อันนี้เดี๋ยว
Button Button.
เพื่อนสอบถามก็คือพี่เคยใช้โบต้ากับ V8 ไหมครับผมกับ sound card V8
ก็ใช้อยู่ครับตอนนี้ V8 จริงๆพี่มีตัวที่ตัวรุ่นเก่าที่เป็นแบบหมุนๆกับตัวรุ่นใหม่ ตัวใหม่ของพี่ก็คือ V8 Plus ที่เป็นตัวเลื่อนๆครับ ผม
Virtual PC cursor
โบย่าก็มีใช้อยู่ครับ
แต่คือผม
Button.
ครับแต่คือตอนที่ผมใช้คือผมสังเกตว่า
Button.
ถ้าเกิดว่าเราเร่งเสียงไมค์ขึ้นสุดนี่คือมันจะเหมือนมันจะหอนนะครับอันนี้มันเป็นที่ sound card ไหมครับพี่เคยเจอปัญหานี้เหมือนกันไหมครับ
เป็นอะไรนะครับขออีกครั้งหนึ่ง
คือเวลาเราเสียบไมค์ Boya ใส่กับ V8
ครับ
ใช่ไหมครับผมใช้กับ V8 คือเราจะไม่สามารถเร่งเสียงไมค์ในตัว sound card ผมขึ้นสุดได้คือถ้าเกิดว่าเราเร่งสุดเนี่ยคือมันเหมือนมันจะหอนนะครับผม
อันนี้เสียบช่องไหนอะครับ
ช่องไมโครโฟนนะผมช่อง
มันจะมีไมค์ใหญ่แล้วก็ไมค์เล็กอะครับติดกันนะครับอย่าไปเสียบช่อง small talk นะครับเสียบช่อง small talk แล้วหอนครับผม
เราเสียบช่องตรงไหนครับตรงไมค์ใหญ่เหรอครับผม
ไม่ใช่ครับไมค์ใหญ่คือช่องแรกสุดใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วช่องที่สองคือช่องในส่วนของไมโครโฟนครับ ตัวนั้นนะครับ
อ๋อครับผมแล้วก็ช่องที่สามเป็น
ช่องที่สามคือ small talk ครับถ้าเราไปเสียบช่องนั้นหอนครับผม
บล็อกเนาะ อ๋อครับผม
เราไปเสียบช่องนั้นหรือเปล่าครับผม
คือถ้าว่าเรา ก็น่าจะอันนี้ก็น่าใช่เดี๋ยวผมลองแก้ปัญหาดูผมแต่คือถ้าสมมติว่าเราเสียบช่องแรกน่ะมันอาจไปหอนใช่ไหมครับผมบางที
เสียบ 3.5 ช่องแรกครับ ที่ติดกับช่อง
อ๋อครับ
6.3 มิลครับตัวนั้นคือช่องไมค์คอนเดนเซอร์คือช่องสำหรับ
อ๋อครับ
Boya ครับผม ส่วนช่องที่ 3 ที่น้องไปเสียบเนี่ยไม่ใช่ช่องสำหรับ
ครับ
Boya ครับ
อ๋อครับผม
ครับ
ก็คือตอนที่เราซื้อมาใหม่อุปกรณ์ที่ได้ก็จะมีเป็นถุงเป็นถุงปอกใช่ไหมครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีเป็นมีน็อตตัวหนึ่งใช่ไหมครับเป็นน็อตที่เอาไว้ขันใช่ไหมครับผม
Boya นะครับ Boya ไม่มีน็อตนะครับ Boya ที่เขาจะมีให้คือ1คือถ่าน LR44 1ก้อนมี
ครับ
หัวฟองน้ำเอาไว้กันลม windshield 1อันแล้วก็ตัว
ครับอันนี้มีเหมือนกันครับอันนี้มี
หนีบ ที่ไว้ล็อกกับตัวไมค์ 1 อันส่วน
ครับตัวนี้มีครับ
อีกอันนึงคือหัวแปลงจาก 3.5 เป็น 6.3 ครับ ที่แถมให้
อ๋ออันนี้ผมว่าน่าจะใช่โบราณน่าจะไม่ใช่แต่คือตัวที่ว่ามามันมีเหมือนกันทุกอย่างครับแต่คือผมไม่มีแค่ตัวแปลงครับผม แล้วก็มันจะมีน็อตมาแทนเหมือนน็อตมันมาแทนตัวแปลงครับผมเป็น
ตัวแปะ เอม
คล้ายกับเหมือนน็อตนะครับ
ไม่ทราบเลยครับปกติมันจะเป็นหัว jack phone นะครับหัว 6.3 มิลตัวใหญ่แต่ว่าตัวเมียก็จะเอาปลายข้างหนึ่งของ Boya มาเสียบทำให้แปลง Boya จาก 3.5 เป็น 6.3 เอาไปเสียบตรง V8 ช่องใหญ่ได้ครับผม
อ๋อครับผม
ครับ
อ๋อคือมันอ๋อนั่นผมลองสำรวจดูอีกทีหนึ่งครับผม
ได้ครับผม
แต่คือลักษณะที่พี่บอกก็มีเหมือนกันมีเป็นฐานแล้วก็เป็นตัวไม้แต่คือตัวที่หนีบเนี่ยคือเราเอาไว้ล็อกสายเดี๋ยวล็อกกับไม้ครับตัวที่หนีบตัวเนี้ย
ตัวที่หนีบเอาไว้
คือผมเพิ่งได้มาเมื่อวาน
เราต้องหนึ่งเราต้องใส่ windshield หรือตัวกันลมให้ไปให้สุดเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วตัวล็อก
ครับผมใส่สุดเรียบร้อย
อะดันลงไปแล้วมันจะล็อกระหว่างตัวไมค์กับตัว windshield ให้ windshield ไม่หลุดครับผม
อ๋อคือต้องคือเราดันตัวเมทิวดันมันลงไปเลยใช่ไหมครับผม
ครับดันลงไปแล้วมันจะไปอยู่ตรงประมาณร่องของที่เสียบตัวล็อกตัวที่หนีบอะครับแล้วพอ windshield ลงไปแล้วเราก็เอาตัวที่หนีบมาดันดันลงตัวล็อกอะครับดังก๊อกลงไปแล้วมันก็จะ ตัวหนีบมันก็จะเข้าไปตรงประมาณตรงก้าน ตรงไม้อะใต้ไมค์มันจะมีตัวร่องสำหรับเอาตัวที่หนีบมาล็อกป๊อกลงไป ตอนนั้นพอ
อ๋อผมใช่ครับใช่ใช่
มัน ลงไปปุ๊บมันก็จะหนีบกับตัว windshield ไม่ให้มันหลุดตามไปด้วยครับ
อ๋อครับผม
ครับผม
ผมครับขอบคุณมากครับผม
ได้ครับยินดีครับสวัสดีครับ
เมาส์ Virtual PC
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
ซอเทอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นรินทร์
ครับผมไปดูมาเรียบร้อยแล้วเหรอครับผม
<laughs> เข้าไปปิด เข้าไปปิดแล้วครับ
ปิดยังไงครับผม
ปิดไอการใช้เมนูทางลัด
อ่า
TalkBack เมนทางลัด TalkBack อ่ะ
อืมอืมอืม
ก็ยังใช้ได้อยู่ ไอ
อ๋อ
การปัด ขึ้นด้วย3 นิ้วแล้วจะไปเพิ่มเสียงลดเสียง
ครับผม
เข้าเมนูเพิ่มเสียงลดเสียง
พอปัดด้วยสามนิ้วขึ้นแล้วลงเนี่ยมันชื่อพูดชื่อเมนูว่าอะไรครับ
เพิ่มเสียงลดเสียงการช่วยเหลือพิเศษ
อ่า
แต่ต้องเข้าไปที่ การปรับแต่งเมนู TalkBack
ครับผม
แล้วก็เข้าไปที่ควบคุมการอ่านแล้วก็ปัดไปเรื่อยๆจนถึงฟีเจอร์พิเศษนะครับอยู่สุดท้ายเลย
ครับ ครับ อ๋อก็คือยังไงก็ตามก็คืออยู่ในการตั้งค่า Talkback นั่นแหละครับใช่ไหมแล้วก็ไปปรับแต่ง
อยู่ในตั้งค่า TalkBack ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็
ทีแรกผม ก็คิดว่ามันจะเกี่ยวกับที่ผมเข้าไปที่การใช้ทางลัด
ครับ อ่า
TalkBack
อืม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 
เพราะว่ามันเป็นทาง การช่วยเหลือพิเศษผมก็เลยคิดว่าอย่างนั้น
ครับ อ๋อเพราะผมเองก็ว่าเอ๊ะสามนิ้วปัดขึ้นปัดลงเนี่ยหรือปัดจริงๆปัดซ้ายปัดขวาก็ได้นะคุณนรินทร์ลองปัดซ้ายปัดขวาดูยังครับ
ครับ
ลองปัดซ้ายปัดขวาดูก็น่าจะเจอเหมือนกันเพราะว่าสามนิ้วไม่ว่าจะเป็นปัดขึ้นปัดลงปัดซ้ายปัดขวา ก็จะเป็นตัวควบคุมการตัวควบคุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นความเร็วคำตัวอักษรใช่ไหมครับผม
ครับ
คุณนรินทร์ลองดูได้ไหมครับของเครื่องคุณนรินทร์สามนิ้วปัดซ้ายปัดขวาปกติได้ไหม อ่าตอนนี้ได้ไหมครับ
ปัดซ้ายขวาไม่ได้แต่ปัดขึ้นปัดลงได้ครับ
อืมเครื่องของคุณนรินทร์แปลกดีเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะว่าฟีเจอร์เนี้ย3นิ้วปัด
สามนิ้วปัดสามนิ้วปัดซ้ายปัดขวาไม่ไปแต่
ไม่ไปเลยใช่ไหมครับผม
ปัดขึ้นอ่ะไปครับ
อ๋อปัดขึ้นไปเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็น่าจะต้องเข้าไปดูในท่าทาง เขาเรียกว่าเมื่อกี้ตัวควบคุมการปรับแต่งตัวควบคุมการอ่านใช่ไหมครับลองเข้าไปดูที่การปรับแต่งท่าทางสัมผัสลองดูหน่อยว่า3นิ้วปัดซ้ายปัดขวาคุณนรินทร์เปลี่ยนไปใช้เป็นอะไรครับผม
อ๋อยังไม่ได้เข้าไปใช้เลย
น่าเพราะว่าปกติ3นิ้วปัดซ้ายปัดขวาเนี่ยจะเป็น ตัวเดียวกันกับปัดขึ้นปัด ลงครับผม
Virtual PC cursor
ครับยังไม่ได้
Button
เข้าไปเปิดใช้
Ignore button Put จอ About
ไว้แค่ ความเร็วการพูดกับ
ครับ
ไอ้ความลดเสียงเบาเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเพิ่มเสียง
อืม ครับ
ที่เลือกไว้
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่เดี๋ยวคุณนรินทร์สับสนแล้วคือจริงๆ3นิ้วปัดขึ้นปัดลงกับ3นิ้วปัดขวาซ้ายปัดขวาเนี่ยคือคำสั่งเดียวกันเลยครับอย่างเช่นถ้าเราปัดขึ้นเป็นมันไปอยู่คำว่าการลดเสียงใช่ไหมครับ3นิ้วปัดซ้ายก็ไปอยู่ที่การลดเสียงได้เหมือนกันครับผม
อ๋อ ครับ อ๋อ
คือมันเป็นคำสั่งเดียวกันถ้าไม่ได้ไปปรับแต่งอะไรนะครับผม
อ๋อครับอ๋อ อ๋อครับ
เพราะว่าอันนี้เช็คจากเพื่อนๆที่อัปเดตมาแล้วก็เหมือนกันทั้งซัมซุงทั้งยี่ห้ออื่นๆครับผมถ้าอัปเดตมาแล้วนะครับ
ครับ
ก็ลองดูใครที่ใช้ซัมซุงอยู่ก็อาจจะครับผม
ไอ้ ไอ้ที่ใน ไอ้ที่ใน Facebook ที่มีคนถามมาว่า มันจะบอกว่า ปลุกใจ แสดงความคิดเห็น
ครับ
แชร์เพราะว่าเราไปเอานิ้วไป จ่อมันสองนิ้วแล้วมันจะอ่าน ผม
อ่า
ที่ของผมอ่ะมันจะอ่านเรียงไปแบบที่อ่านจากข้างบนหน้าจอ
ครับ
ที่เราตั้งไว้อ่ะ
ครับ
มันจะอ่านของมันไปเรียงไปเรื่อยๆครับมีปุ่มมีตัวอะไรขึ้นมามันก็อ่านขึ้นไปเรื่อย
ก็เดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็คำสั่งของ TalkBack ก็จะพัฒนาความสามารถไปเรื่อยๆขึ้น
ๆมันจะทำให้เรางง
เรื่อยๆครับผม
<laughs> ถ้า
ก็เปลี่ยนมาใช้นิ้วเดียวก่อนตอนนี้
ผม แต่ไม่ใช่นี่เดียวครับ
ครับ
พอมันอ่านนี้แล้ว เราจะหาปุ่มอะไรไม่เจอเลยต้องเดาเอาว่าปุ่มไหนมันอยู่ตรงไหน
ก็เดี๋ยวขออนุญาตทบทวนนะครับเพื่อนๆ
เราต้องมากดปุ่ม
เดี๋
กลับอ่ะ
ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับคุณนรินทร์ครับเดี๋ยวย้อนกลับไปเรื่องเดิมนะครับที่คุณนรินทร์
ครับ
โจหัวขึ้นมาเรามีการบันทึกการสนทนารอบนี้ไว้นะครับซึ่งคุณนรินทร์ได้สอบถามมาก่อนนะได้ให้ความรู้มาก่อนหน้านี้คือตอนนี้คุณนรินทร์สามารถปัด3นิ้วเนี่ยขึ้นหรือลงก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งเราจะมีเมนูการเพิ่มลดเสียงการช่วยเหลือพิเศษเนี่ยทำให้เราสามารถปรับเพิ่มลดเสียงของ
ครับ ครับ
TalkBack ของ Samsung เนี่ยได้โดยการ3นิ้วปัดขึ้นหรือ3นิ้วปัดลงจนเจอเพิ่มลดเสียงเบาเสียงเนี่ยของการเสียงช่วยเหลือพิเศษเนี่ยโดยพอเจอเมนูนี้แล้วให้1นิ้วปัดขึ้นเพื่อเพิ่ม1นิ้วปัดลงเพื่อลดใช่ไหมครับคุณนรินทร์
ครับครับใช่
ก็ไปตั้งอย่างที่คุณนรินทร์บอกนะครับของ Samsung ไปที่การตั้งค่า TalkBack แล้วก็ไปที่ปรับแต่ง
ครับ
ตัวควบคุม
ปรับแต่งเมนู
ปรับแต่งเมนูปุ๊บ
ปรับแต่งเมนู TalkBack เข้าไปในปรับแต่งเมนู
ครับผม
TalkBack
ครับ
แล้วก็ไปที่การควบคุมการอ่าน
แล้วก็ไปเลือกในหัวข้อฟีเจอร์พิเศษเพิ่มก็คือการเพิ่มลดหรือเบาเสียงตรงนั้นนะครับผม
ครับ ครับ
ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะไม่ต้องไปนั่งกดปุ่มด้านข้างแล้วก็บางทีไม่รู้ลดเสียงของสื่อหรือลดเสียงของริงโทนหรือลดเสียงของ Talkback เนาะทำให้บางทีลดผิดจน
ครับ
YouTube ไม่มีเสียงขึ้นมาก็มีเหมือนกันครับผม
ครับ แต่ว่าจะไม่บอกว่าเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับผม
มันจะไม่บอกเปอร์เซ็นต์ตอนที่เราปัด
อ่า
แต่เราต้องมาแตะปุ่มใด ปุ่มหนึ่งก็ได้ที่เราแอปไหนก็ได้แล้วมันก็จะบอกชื่อแอปแล้วมันก็จะบอกว่ากี่ เปอร์เซ็นต์
Virtual PC cursor
ครับผม
Button Ignore button Root จอ F mouse button button
อ่า โอเคครับผมได้ความรู้กันไปนะครับเพื่อนๆที่ใช้
ครับ
Samsung อยู่ก็ลองไปปรับดูกันนะครับ
ครับ
ขอบคุณคุณนรินทร์นะครับผม
อาจจะตะกุกตะกักหน่อย
ได้ครับผม ได้ครับขอบคุณคุณนรินทร์มากๆครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ
Virtual PC cursor mouse button
สวัสดีครับบริการหมอ คอมครับ
Virtual PC Button 5 0 0 1 6 0
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
Virtual PC cursor Button 5 button 0 0 1 6 0 0
สวัสดีครับ
Sort Set Diu Pad Button Root F mouse button
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
Sort Virtual PC
ครับสวัสดีครับคุณโลงครับคือว่า คือจะใช้ True Wallet จ่าย เซเว่นได้ไหมครับ
True Wallet จ่ายเซเว่นได้ไหมตอนนี้มัน
จ่าย ที่ร้าน
ได้ครับผมคือ อันนี้คือไปที่เคาน์เตอร์เซเว่นใช่ไหมครับ
ครับ
จริงๆในแอป7 7แอปหรือ7 Eleven นะครับมันจะมีเมนูให้ผูก ตรงนั้นนะในหน้า7แอปเลยหรือว่าจะเข้าผ่าน True Money Wallet ก็ได้ก็เข้าในหน้าสแกนนะครับผมสแกนผมไม่แน่ใจว่าถ้าเข้า True Money Wallet ปุ่มข้างบนจะเป็นปุ่มที่3หรือปุ่มที่4ผมต้องขออภัยไม่ค่อยได้เข้าผ่านทางนั้นครับผม
ก็หมายความว่าถ้าคือจะจ่ายที่ร้านเซเว่นก็ใช้คือใช้ True Wallet ก็ได้หรือว่าใช้เซเว่นแอปก็ได้ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าใน7 App อะครับเขาจะมีให้เลือกว่าจ่าย True Money Wallet แต่ตอนเก็บเงินปลายทางอะครับคือน้องเจ้าหน้าที่มาถึงที่ส่งของให้ที่หน้าบ้านเราก็บอกน้องเขาขอจ่าย True Money Wallet เขาก็จะเตรียมอุปกรณ์มาให้อะครับผมเพื่อให้เราที่จะสามารถสแกนได้ครับผม
อ๋อ อ๋อสแกนตอนที่รับของ
ใช่ครับผม
หรือ ดูว่า เออ คือ
คือจริงๆ ถ้าเราไปที่เคาน์เตอร์ของเซเว่นอยู่แล้วอันนั้นก็หนึ่งจ่ายเงินสดสองถ้ามีบัตรเครดิตก็รูดบัตรเครดิตได้เดี๋ยวนี้ไม่ขั้นต่ำรู้สึกจะ100หรือยังไงนะครับแล้วก็ถ้าเราจ่ายด้วย True Money Wallet ก็เขาก็รับจ่ายครับ
ครับคือถ้าจ่าย True Wallet ก็เปิด True Wallet แล้วก็สแกนตรง
ถูกต้อง
ตรง
ตรงเคาน์เตอร์นั่นนะครับตรงเคาน์เตอร์นั่นเลย
ตรง ตรง
เขาจะมีอุปกรณ์ที่ให้เราส่อง
ครับแล้วก็
QR code เลยครับ
อ๋อครับ ครับไอ้ตรงแถบอื่นๆหรือเปล่าครับที่ตรงสแกนนะฮะ
เอผมเองต้องบอกว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เท่าไหร่ครับผมจะไม่ค่อยได้เติมครับต้องขอไป
อ๋อครับครับแล้วถ้าสมมติว่าถ้าใช้ เซเว่นแอปนี่มันอยู่ตรงช่องไหนครับ
ใน 7 App เลยนะครับสักครู่หนึ่งนะครับผมเองก็ นานๆเข้าที สักครู่นะครับ โฟลเดอร์ไปหา7 7-Eleven นะครับไปที่แท็บด้านล่าง
ครับ
สักครู่นะครับอ๋อ อ่าอยู่ด้านล่างเลยครับแท็บมันชื่อว่าจ่ายเงินครับเติมเงินเลยครับ
ครับการเป็นเติมเงิน
เนี่ย มันจะมีแท็บด้านล่างสุดก็คือ อื่นๆคูปองของฉันย้อนกลับมาแล้วก็ จ่ายเงินเติมเงินแล้วอีกปุ่มหนึ่งก็คือสมาชิก ก็มีแท็บทั้งหมด5แท็บ
Left mouse button
สวัสดี ครับบริการหมอคอมครับ
Virtual PC
สวัสดีครับพี่หมอคอม
ครับผมน้องเสน่ห์วันนี้เรามีการบันทึกการสนทนานะครับขออนุญาตนะครับสอบถามเรื่องอะไรดีครับ
อยากสมัคร Clubhouse อะครับพี่
อยากสมัคร Clubhouse หนึ่งคือถ้าง่ายสุดเลย
ครับ
ต้อง เอ๊ะแล้วตอนนั้นที่มีเห็นมีเพื่อนๆเขาแจกอินไว้ได้ไปขอเขาไหมครับ
ก็ตอนนี้ผมมีแอป Clubhouse อยู่แล้วติดตั้งแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนเฉยๆครับพี่
มีสองวิธี
พอดี
หนึ่งมีสองวิธีการนะครับหนึ่งคือไปที่คำว่า get username อะครับผม
ครับผม
แล้วก็ใส่ first name last name ใส่รายละเอียดที่เขาต้องการ username ก็คือตั้งไม่ให้ซ้ำใครนะ อ่า
ก็คือใส่ตรงนั้นแล้วมันไปต่อยังไงผมไม่รู้มันเป็นภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกอะพี่
ครับ คือพอขั้นตอนและเสร็จหมดแล้วเขาจะแจ้งอะครับว่าตอนนี้ต้องรอให้เพื่อนที่ รู้จักคุณอินไว้กลับมาครับผม
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเขาไม่อินไว้ก็
ตอนนี้ผมมี invite อยู่แล้วอ่ะจะติดตั้งไปแล้วแล้วมันต้องมี invite ตัวไหนอีกอะครับพี่
ถ้ามีอินไว้อยู่แล้วเคาะเข้าไปตามนั้นนะครับแล้วก็แค่ใส่ชื่อนะชื่อนามสกุล username อะไรให้พร้อมแล้วก็ทำรายละเอียดได้พร้อมแล้วก็ next ต่ออย่างเดียวเลยครับเดี๋ยวมันก็จะมีการบอกว่าคุณชอบดูพวกอะไรจะ add เพื่อนคนไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่มันจู่ๆมันเข้ามามันเหมือนว่ามันสมัครไว้แล้วมันลงทะเบียนสำเร็จไปแล้วแล้วทีนี้ว่าผมยังไม่เคยลงทะเบียนเลยนะครับพี่ที่ตอนนั้นที่เคยคุยกับพี่ไว้อะครับ
อืม ก็ตอนที่เรา get username เราอาจจะใส่รายละเอียดไปแล้วครับแล้วพอเพื่อน invite มามันก็จะมีข้อมูลต่อเลยครับผม
Left mouse button
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับผม
Sort
ครับสวัสดีครับผม ผมอยากจะสอบถามเกี่ยวกับการใช้งาน Microsoft Office นะครับ
รบกวนนิดนึงนะครับเสียงค่อนข้างเบาเลยครับวันนี้ครับผม
ได้ยินไหมครับผม
อ๋อตอนนี้ชัดเจนแล้วครับผม
โอเคครับ
ลองสอบถามดูก่อนครับผม
คือผม อ่า อยากจะสอบถามเรื่องการใช้งาน Office นะครับผม
ครับว่าเลยครับ
คือผมเข้าไปในไฟล์ที่มีคนส่งไฟล์มาครับเราจะแก้ไขพิมพ์ไฟล์นั้นนะครับมันไม่สามารถพิมพ์ได้เลยไม่สามารถ Copy อะไรได้เลยครับ
เขาส่งมาทางเมลส่งมาทางโซเชียลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ทราบว่า ไลน์ครับในไลน์อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่า ก็อันนี้คือพอมาเปิดบนคอมใช่ไหมครับ
ครับแล้วผมก็ดาวน์โหลดมาครับ ใช่ครับ
มี 2 วิธีการครับ วิธีการที่ 1 คือตอนเปิดไฟล์เข้าไปแล้วมันบอกเป็น read only หรือ write protect นั่นนะครับ ให้กด F6 หนึ่งครั้ง แล้วมันจะมีให้ตัวเลือกถามแล้วก็แท็บไปที่อนุญาตหรือ
ครับผม
accept ครับผม
แต่ขอลองสักครู่นะครับผม
กับวิธีการที่ 2 ครับ อยู่ที่ไฟล์นะครับ อยู่ที่หน้าไฟล์ให้กดเข้า
ครับผม
property กด alternate enter เข้าที่ property แล้ว shift tab มาที่โอเคแล้ว shift tab อีกทีหนึ่งมันจะมีคำว่า unblock button ครับผม บางเครื่องจะเป็น
ครับผม
unblock checkbox not check ก็ space bar เป็น check แล้วก็แท็บไปโอเค คือเวลาที่ส่งไฟล์เหล่านี้ผ่าน อีเมลหรือผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กบางอย่างเนี่ย มันจะไป ให้ read อย่างเดียวแต่ write ไม่ได้ครับผม
ครับผม
ครับ มีด้วยกัน 2 วิธี สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
วิหนึ่งไอคอน ซอเตอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องณัฐาไอครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สอบถามเรื่องอะไรดีครับ
เราจะบอกว่า
ครับ
ที่พี่บอกให้ถอนการติดตั้ง Google Chrome แล้วก็ติดตั้งใหม่
อ่า ผลเป็นไงครับ
มัน โทร Messenger ได้แล้วค่ะ
โอ้แสดงว่าโครมที่มากับเครื่องเขามันน่าจะเป็น เขาเรียกว่าไม่ปกติหรือเวอร์ชันเก่าหรือยังไงอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะว่าเคยเจอหลายกรณีแล้วที่โครมมีปัญหา คือมันมาพร้อมกับ Windows ที่เขาเรียกว่าติดตั้งให้อะครับผม
อ๋อ
คราวนี้เวลามันเตือนปุ๊บก็แท็บไปอนุญาตได้แล้วใช่ไหมครับผม
ค่ะ อนุญาตได้แล้วค่ะ
เยี่ยมเลยครับผมก็คราวนี้คุย Messenger บนคอมได้สบายเลยทีนี้
ใช่ค่ะ แล้วถ้าจะถ่ายวิดีโอทางโทรศัพท์แบบว่าไม่ต้องให้มีเสียงทักวักพูดมันทำได้ปะคะ
ต้องใส่หูฟังนะครับ อย่างนั้น ต้องใส่หูฟังอย่างเดียวเลยครับ เพราะถ้าเราถ่ายวิดีโอแล้วไม่มีหูฟัง ตอนที่กดถ่ายปุ๊บปิด Talkback ครับ แล้วพอถ่ายเสร็จก็เปิด Talkback กลับมาครับผม เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่วางสายของน้องณัฐาไอไปแล้ว ก่อนหน้านี้น้องณัฐาไอได้โทรมาสอบถามนะครับว่า เอ เข้า Google Chrome แล้วก็ ไปใช้งาน messenger.com นะครับ ที่ www.messenger.com เพื่อที่จะ โทรศัพท์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคอลหรือว่าจะเป็นโทรด้วยเสียงนะครับผม Voice Call นะครับผม ก็พอกดปุ๊บระบบก็จะมีการแจ้งว่าจะขออนุญาตเข้าถึงไมโครโฟน แต่ปุ่มอนุญาตปุ่มยอมรับเพื่อใช้ไมโครโฟนนั้น หายังไงก็หาไม่เจอ ก็โทรมาผมเองก็ หลายวิธีการยังไงก็ไม่ได้ ก็เลยลองแนะนำว่า น้องณัฐาไออาจจะ เข้าไปในส่วนของโปรแกรม and Feature แล้วก็ถอนตัว Google Chrome ออกไป นะแล้วก็ลองติดตั้งใหม่ ก็เข้าน้องณัฐาไอก็ถามว่าติดตั้ง Google Chrome จากที่ไหนก็จริงๆก็เข้าไปที่เว็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Internet Explorer Microsoft Edge หรือ Firefox นะครับ แล้วก็เข้าหา google.com นะครับ หรือ google.co.th แล้วค้นหาคำว่า Chrome เว้นวรรคดาวน์โหลดอย่างนี้ก็ได้ หรือ Google Chrome เนี่ยก็จะพาติดตั้ง Google Chrome พอน้องณัฐาไอติดตั้ง Google Chrome เสร็จปุ๊บ เข้าสู่Messenger ลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Facebook และ Messenger เรียบร้อยแล้ว คราวนี้พอกดโทรปั๊บก็มีปุ่มอนุญาตขึ้นมาทันที อันนี้ก็เป็นอาการในหลาย ๆ ครั้งนะครับ ที่ Google Chrome มากับตัวระบบปฏิบัติการ Windows แล้วเกิดปัญหาในหลาย ๆ แบบหลาย ๆ อย่างเนี่ยแนะนำว่าบางโปรแกรมถ้าเกิดปัญหาจุกจิกเล็กน้อยเนี่ยลองถอนโปรแกรม แล้วก็ไปดาวน์โหลดตัวจริงเลย จากเว็บของ Google มาติดตั้งใหม่ เราก็จะได้ใช้ฟีเจอร์ที่ครบถ้วนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะนี่ก็อธิบายเพิ่มเติมเดี๋ยวไปรับสายต่อกันดีกว่านะครับ